ประวัติศาสตร์จารึกไทยคว้าเหรียญรางวัลในกีฬาสกีศึกเอเชียนเกมฤดูหนาว 2025 นักกีฬาไทยสามารถสร้างประวัติศาสตร์คว้าเหรียญแรกในการแข่งขันกีฬาสกีเอเชียนเกมฤดูหนาว 2025 ที่ฮาบินประเทศจีน วันที่ 11 กุมภาพันธ์การแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมฤดูหนาวครั้งที่ 9 ฮาบินเกม 2025 ที่เมืองฮาบินประเทศจีนเป็นการแข่งขันกีฬาสกีฟรีสไตล์สกีในประเภทสโลปสไตล์ชาย Men's Freestyle Slopestyle แข่งขันทั้งหมด 3 รัน ทีมชาติไทยส่ง ปอนวี ปอนฮองรีวิเยตองนักสกีหนุ่มลงชิงชัยผลปรากฏว่ารันที่ 1 ปอนวี ทำได้ 59.75 คะแนน รันที่ 2 ไม่มีคะแนน และรันที่ 3 ที่เป็นคะแนนดีที่สุดทำได้ 85.25 คะแนนทำให้จบในอันดับ 3 จากนักกีฬาทั้งหมด 11 คน ทำให้ปอนวีคว้าเหรียญทองแดงมาครอง และถือเป็นเหรียญประวัติศาสตร์เหรียญแรกของประเทศไทย และเป็นเหรียญแรกของปอนวี ในฮาบินเกม 2025 อีกด้วยส่วนเหรียญทองและเหรียญเงินเป็นของนักกีฬาจากญี่ปุ่น โดยปอนวียังคงเหลือรายการแข่งขันฟรีสไตล์สกีรายการบิ๊กแอร์ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 โดยเริ่มรันที่ 1 ตามเวลาประเทศไทย 10:14 น.สำหรับการแข่งขันครั้งนี้นายปิศวัตรอมรนันท์นายกสมาคมกีฬาสกีและสโนว์บอร์ดแห่งประเทศไทยพร้อมคณะได้เข้าไปให้กำลังใจนักกีฬาสกีไทยถึงขอบสนามแข่งขันอีกด้วย